ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านหมอพร วัดคีรีวงศ์ หรือวัดน้ำตก อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร วันนี้จะขอเสนอ สมุนไพรไทย ที่มีสรรพคุณ ใช้ดูแล เกี่ยวกับต่อมลูกหมาก โดยเราจะนำลูกหมาก จำนวน 20 ลูก โดยแต่ละลูกเราจะผ่าออกเป็น 4 ชิ้น และใช้น้ำสะอาด ปริมาณ 4 ลิตร นำมาต้ม ต้มแบบเดือด แล้วกรองเอาแต่น้ำ ส่วน กากยาสมุนไพรที่เหลือก็นำไปทิ้งใต้โคนต้นไม้ วิธีใช้ ให้ดื่มเป็นน้ำชา หรือรับประทานก่อน อาหารวันละ2เวลา คือก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็น รับประทานครั้งละ 60 มิลลิลิตร ก็จะช่วยลด อาการ ของต่อมลูกหมาก ที่มีปัญหาเรื่องการขับปัสสาวะ ขัด เพราะสรรพคุณทางยาของลูกหมากนั้น จะช่วยขับปัสสาวะได้ดี คำแนะนำในเรื่องการทานอาหาร ให้งด อาหารประเภท ไก่ ไข่ไก่ อาหารหมักดอง เส้นหมี่ และของเย็นทุกชนิด รวมถึงน้ำเย็น ชากาแฟ ให้งด ดื่มเหล้าเบียร์ และเครื่องดื่มชูกำลัง งดสูบบุหรี่ งด อาหารรส หวานมันเค็ม และอาหาร ของทอดทุกชนิด ให้ กินได้เฉพาะปลาที่มีเกล็ด ผักผลไม้ กล้วยน้ำว้า และน้ำเปล่าที่ไม่เย็น เพียงท่านดูแลสุขภาพตามคำแนะนำ ของศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านหมอพร ท่านที่มีปัญหา เกี่ยวกับต่อมลูกหมาก เมื่อท่านทำตามคำแนะนำ อาการ ขัดปัสสาวะ หรือต่อมลูกหมากมีปัญหา ก็จะดีขึ้น วันนี้สาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรไทย ต้อง จบการบรรยายลงแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอให้ท่านได้ติดตามในตอนต่อไป